ในคำถามต่อไปนะคะคุณแม่อันนี้ท่านผู้ชมทางบ้านเป็นผู้ชายบอกว่าผมเนี่ยเป็นคนมีจิตใจที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยโหดร้ายทำดีไม่ได้นานแล้วก็เหมือนเป็นคนมีสองบุคลิกในร่างเดียว
อือฮึ
คุณแม่มีวิธีแก้ไขหรือแนะนำอย่างไรดีคะ
มันต้องตนเป็นที่พึ่งของตน ถือว่าเป็นคนยังมีสติอยู่ ถ้าคิดว่าจะทำร้ายใครหรือว่าจะให้ร้ายใครก็พยายามมีสติไว้ เพราะว่าในแต่ละคนนะคะ ไม่ใช่เฉพาะคุณเท่านั้นที่มีอารมณ์แบบนี้ เพราะว่าแต่ละคนในความเป็นมนุษย์ทุกชาติทุกภาษา เมื่อเวลาโกรธเนี่ยมันก็จะแสดงจิตใต้สำนึกที่เรียกว่านิสัยหรือจิตใจออกมา
นิสัยส่วนตัว
ใช่ แล้วก็คนที่มีความโลภมากๆ ก็จะแสดงความโหดร้ายออกมา อย่างเช่นคนที่ออกเงินกู้ที่เราเห็นกันอยู่ปัจจุบัน ตกลงกันว่ากู้เท่านี้ถึงเวลาต้องจ่ายดอกเท่านี้ เมื่อเขาไม่ให้ตามนั้นก็ไปทุบไปตีเขา อันนี้มันก็โหดร้าย คือความโหดร้ายเนี่ยมันจะแสดงออกมาในรูปแบบของความโลภ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้คนอื่นได้เห็นว่าถ้ากู้เงินเขาแล้วถ้าไม่คืนจะถูกเขาทำร้ายนะ ด้วยเหตุผลที่ทำแบบนี้เนี่ย คนที่ทำก็ต้องรับผิดชอบในส่วนของกรรมตรงนั้นไป อาจจะตัวเองอาจจะเป็นคนปล่อยเงินกู้ไม่เดือดร้อนอะไรตลอด แต่เมื่อไหร่ที่มีลูกหลานลูกหลานก็จะถูกทำร้ายจากการกู้เงินเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะมันจะตามกันมา
ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้อยู่ที่จิตใจคนสภาพจิตใจของคนว่ามีความเข้มแข็งแข็งแรงแค่ไหน
ใช่ ใช่